緒に楽しい時間を過ごしたいと思っています。ぜひ皆さん見に来てください。
ก็ดีใจมากนะครับ มีความสุขที่ได้เจอกับพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากมาให้มางาน Japan Expo Thailand 2025 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございました。
ภาษาไทยหน่อย
あ、ちょっと簡単にちょっとタイ語の挨拶か、まあ、何かまあ簡単な表現でもいいんですよ。ちょっと片言、ちょっとタイ語、ちょっと言っていただけますか。うん、ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันรักเมืองไทยไทยไทยのという国を愛してますっていうちょっと一言みん二人で
はい。
言いましょう。ฉันรัก
รัก
เมืองไทย
เมือง
ค่ะ
ค่ะ
เมืองไทย
อืมฉันรักเมืองไทยค่ะ
ไทยค่ะ
อืม
もう一回
ฉัน
ฉัน
รัก
รัก
เมือง
เมือง
ไทย
ไทยค่ะ
ค่ะ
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 ฉันรัก
ฉันรัก
รักเมืองไทยค่ะโอเคอ่ะちょっと言いましょうか。一緒に言いましょう。
เมืองไทยค่ะ
โอเค
せーの
ฉั
ฉัน
นรัก
รัก เมืองไทยค่ะโอเค
เมืองไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
Insert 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 ก่อน
อ่ะ ちょっと動画撮らせていただきます。ちょっと。
確かに。
โอเคเสร็จโอเคไหมโอเคไหมเสร็จไหมพี่หนุ่มจะเข้าแล้วนะพี่หนุ่มเข้า